All New Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ทุกระยะ คันนี้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้ได้ยางปี ยี่สิบสอง วิ่งใช้งานอีกยาวๆเลยนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ฟังก์ชัน ออปชั่นจัดให้ค่อนข้างครบเลยนะคะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะ นั่งกันเย็นๆ เป่ากันสบายๆเลยนะคะ เบาะนุ่มมากนะ ใครที่สนใจมองหารถไว้ใช้งานอยู่คันนี้แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังติดตั้งให้ สอง จุด สภาพสวยๆเลยนะ ลูกค้ารับชมกันให้จบคลิปนะคะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถสวยๆน่าใช้หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ กับตัว All New Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้า จดทะเบียนปี ยี่สิบ นะคะ ใครมองหารถไว้ใช้งานอยู่คันนี้แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ สภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคัน คันนี้กระจกเดิมแท้ทุกบาน ประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ ใครสนใจมองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะ คันนี้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครสนใจนะ ติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลย และสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ได้เป็นโฉมหน้า All New นะคะ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะ ทรงสปอร์ตสวยหรูสภาพพร้อมใช้นะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย เก้ากไก่ออ่าง หนึ่งสามสี่หก กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม สันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ เป็นรถสีบรอนซ์เงิน สีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลกันง่ายๆด้วยนะ ใครที่สนใจหรือว่าอยากได้รถสวยๆไปใช้งานนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคาค่าตัวของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ บอกเลยว่าสภาพสวยมากนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคัน ไฟหน้าของรถนะคะ ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์เป็นลูกแก้วกลมๆมาพร้อมไฟ daytime นะคะ โคมใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ ส่วนตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานเช่นกันนะคะ น็อตห้ารู โลโก้ตรงกลาง ยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ได้เป็นยางยี่ห้อกู๊ดเยียร์ด้วยนะ เป็นยางปี สอง พันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้ายางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เบ้าโช้คเดิมๆโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยเส้นคมๆมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวติดให้ตรงกระจกมองข้าง รถสภาพสวยนะ กระจกเดิมแท้ทุกบานลูกค้าขาใครสนใจ หรือว่ามองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ในส่วนของมือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ระบบ Smart Entry สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ ฝั่งคนขับเนี่ยเขาจะมีตัวรับสัญญาณมาให้นะ ลูกค้ากดสัมผัสตรงนี้นะคะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถเนี่ยให้อัตโนมัติเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในนะดีไซน์มาให้ทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในนะเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าอะขออภัย กระจกนะคะจะปรับออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมาให้นะคะ แล้วก็ตรงกระจกมองข้างเนี่ยกระจกด้านข้างนะคะ ก็มีระบบกันหนีบให้ด้วยนะ ลูกค้าบอกเลยว่าฟังก์ชันเนี่ยก็ได้มาค่อนข้างครบแล้วนะคะ มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด เจ็ด ใบเลยนะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลย แล้วก็ปีใหม่นะคะโฉมหน้า All New เนี่ยได้ในส่วนของตัวเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ สามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ สภาพพวงมาลัยก็เดิมๆเลยนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ จะหลบอยู่ด้านในนะ ลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลย เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะ ประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ การเช็คระยะ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนศูนย์ทุกระยะเลย เช็คประวัติกับศูนย์โตโยต้าได้ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ เครื่องเล่นเสียงคันนี้เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะ ตัวแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะ ลูกค้ารถเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับระบบกันลื่นไถลเป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะคะ ภายในทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะ ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะหรือว่าร่องรอยอักขระยันต์เลยนะ ฝ้าสวยๆนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ บอกเลยว่าเบาะนุ่มมากนะคะ เป็นเบาะ two-tone สองสีนะคะ เบาะหนังนะสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ เบาะเนี่ยอ่าเป็นทรงเดียวกับแคมรี่เลยนะ ลูกค้าเบาะสวยๆนุ่มมากนะคะ ลูกค้านั่งสบายแน่นอน ส่วนหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ สภาพสวยมากนะคะ ใครที่สนใจ มองหารถไว้ใช้งานอยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้านัดแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ส่วนบอดี้ด้านหลังลูกค้านั่งกันเย็นๆ สบายๆเลยนะ เพราะว่าเขามีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะด้านหลังนะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ สภาพสวยๆโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เป็นโฉม All New นะ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะลูกค้า แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ทรงสวยๆ ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สอง จุดนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย เก้ากไก่ออ่างหนึ่งสามสี่หก กรุงเทพมหานครนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะ ฝาท้ายนะคะ เปิดได้จากกุญแจรีโมทเลยนะ กดค้างไว้นะคะ เปิดได้ สาม วิธีเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ เปิดจากด้านในก็ได้นะคะ เปิดจากรีโมทก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากด้านท้ายของตัวรถก็ได้นะคะ เขาจะมีให้เปิดนะนี่เปิดได้ สาม แบบเลยนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงาน ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆเลยนะ โครงสร้างเดิมๆ หรือว่าหัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะนี่สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบทุกบานนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตอีกหนึ่งฝั่งเดิมๆเลยนะ ส่วนตัวคานด้านหลังนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่ เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะบอดี้เดิมๆไม่มีคราบสนิมกัดกินนะคะ หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะคะ เม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจน ตัวซีลนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่นะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ลูกค้าดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เครดิตดี บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมากพร้อมใช้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ นัดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ลูกค้าเป็นรถหน่วยงานปลดระวาง ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ แผ่นเพจของรถนะคะ นี่มีติดให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขทางตรงนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ สิบเก้า ปลายปีนะ สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ภายในไม่มีช้ำเลยนะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน กระจกนะคะ เดิมแท้ทุกบานนะนี่โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบเลยนะคะ ใครสนใจนะ หรือว่ากำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ นัดแนะนำคันนี้นะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ เดิมๆเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีสั่นไม่มีสถาน มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ ซีลหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตตรงแก้มด้านในนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ คานด้านข้างนะคะ เดิมๆไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ แล้วก็พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ มีติดอยู่ครบเลย การันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันไฟหน้า เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ยี่ห้อไทยโคอิโตะโลโก้มีติดให้เห็นชัดเจนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่งสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ หรือว่าหัวน็อตฝากระโปรงนะเดิมๆเลยนะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจน ฉงวนกันความร้อนยังอยู่ สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดอยู่ครบเลยนะ ลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมากนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับกระจกเดิมแท้ทุกบานนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ นัดแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ All New Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้นะคะ ค่าตัวเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันเจ็ดร้อย นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงที่เลยนะ และลูกค้าเครดิตดี บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ ใครสนใจนะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันสำหรับวันนี้นะคะ นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ